คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้จัดโครงการกระตุ้นและส่งเสริมการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการสำหรับอาจารย์รวมไปถึงบุคลากรที่สนใจได้เข้าร่วมฟังนะครับโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับโดยท่านรองศาสตราจารย์จิรพันธ์สุขศรีงามคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับในส่วนของผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่คณาจารย์บุคลากรคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามรวมทั้งผู้ที่สนใจจากหน่วยงานอื่นๆพร้อมกันนี้ท่านศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์ณรงค์ศักดิ์ชัยบุตรจากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มาบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องประสบการณ์การขอตำแหน่งและการอ่านผลงานทางวิชาการและต่อจากนั้นมีกิจกรรมการตอบคำถามพร้อมทั้งอภิปรายแสดงความคิดเห็น
มีผลสองอย่าง อย่างแรกเนี่ยมีผลต่อผู้ผู้ขอ ซึ่งมีเขาเรียกอะไร career path อะ ที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่ง ซึ่ง อาจารย์ทุกคนที่มาอยู่ใน ในสายที่เป็นอาจารย์เนี่ย เพราะฉะนั้น เส้นทางที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยมันต้องมันต้องมีสูงสุดจนถึงศาสตราจารย์นะ นะอันที่สองนี่ มันก็เป็นการแสดง ศักยภาพของแต่ละหน่วยงานหรือแต่มหาวิทยาลัยว่ามีผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งมีตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยอยู่มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ทำให้ คล้ายๆว่าเครดิตของมหาลัยมันดีขึ้น มีการประเมินคุณภาพ มันจะดีไปด้วยทุกอย่างอ่ะเพราะว่าผู้อาจารย์ที่ขอตำแหน่งวิชาการนี่ก็คือผลงานทางวิชาการที่มีการลงพิมพ์เผยแพร่ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการนับแต้มพวก การพิมพ์เผยแพร่มาก มันก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยมหาวิทยาลัยช่วยคณะ ไปด้วยในตัวครับ
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางหนึ่งที่จะสร้างแรงกระตุ้น คณาจารย์ของคณะเนี่ยให้มีความตระหนัก แล้วก็มีความสนใจ ที่จะขอ ตำแหน่งทางวิชาการนะคะและและก็นอกจาก การจัดงานในวันนี้ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งแล้วคณะก็ยังมีแนวทางอื่นๆในการที่จะกระตุ้นและส่งเสริมนะคะให้คณาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาจารย์ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาเอก มาเป็นจำนวนมากเลยภายใน สองสาม ปีที่แล้วมาแล้วก็คณะมีความคาดหวังว่าคณาจารย์เหล่านี้จะต้องขอผลงานทางวิชาการค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายนะครับเป็นการบรรยายของท่านอุทัยหามนตรีบุคลากรชำนาญการแปดกองการเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามโดยได้บรรยายในหัวข้อเรื่องระเบียบแนวปฏิบัติในการขอตำแหน่งทางวิชาการพร้อมทั้งมีการตอบคำถาม ซักถามและก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ
ทุกคนก็บอกว่า ได้สอน
การขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการในของคณาจารย์ทั่วไปนะครับในมมหาสารคามเราที่ดำเนินการตามประกาศกพอโดยเป็นแม่ละนะครับโดยจะมีในตำแหน่งก็คือพศรศและก็สนะครับ
การขอตำแหน่งทางวิชาการของบุคลากรสายวิชาการนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้บุคลากรมีแรงจูงใจและกำลังใจในการทำงานและมีความพร้อมในการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็จะส่งผลให้องค์กรมีการพัฒนาตามไปด้วยโครงการกระตุ้นและส่งเสริมการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้บุคลากร ได้มีการทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องควบคู่และพัฒนาการเรียนการสอนให้เข้าใจในระเบียบและข้อปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการขอตำแหน่งทางวิชาการ
ประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าท่านวิทยากรเนี่ยเป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถนะครับ และก็มีศักยภาพสูงนะครับ ท่านได้เล่าประสบการณ์นะฮะ สมัยที่ท่านได้ ขอตำแหน่งวิชาการนะครับ รวมทั้งประสบการณ์ที่ท่าน เคยเป็นคนที่อ่านผลงานทางวิชาการของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็ ทำให้เราได้ มีแรงจูงใจนะครับ ที่จะ ทำงานวิจัยนะฮะเพื่อ นำผลงานที่ได้นั้นเนี่ยนะไปขอตำแหน่งทางวิชาการนะครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นกับ อาจารย์โดยตรงนะครับนะฮะ ส่วนผลพลอยได้ก็คือว่า ถ้าอาจารย์มีการพัฒนาตนเองแล้วเนี่ยนะครับ องค์กรนั้นนะครับ คณะหรือมหาลัยก็จะมีการพัฒนาควบคู่ไปด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าการพัฒนาทรัพยากรที่สำคัญก็คือทรัพยากรคนนั่นเองครับ
การขอตำแหน่งทางวิชาการนะครับนอกจากจะเกิดประโยชน์ต่อผู้ที่ขอตำแหน่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับสถาบันนั่นก็คือทำให้มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่าสถาบันการศึกษาต่างๆได้มีพัฒนาการมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในสาขานั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นทีมข่าว เอ็ม เอส ยู Channel พัชรินทร์ ประทุมชาติถ่ายภาพอัจฉริยะวัฒารายงาน